สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้หน้าแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับผม <coughs> มาเบิ่งครับผม มีดแรกครับผม ยางยังย้อยอยู่นะครับ ไอ้ต้นที่นี่ครับผม รักษาเชื้อราเข้าทางลิ้นครับ แรกครับ ครับผม ยางยังย้อยอยู่ ได้ส่ำนี้แหละครับ ยางก็ยังย้อยอยู่นะครับ เอาคลิปนี้คลิปเดียวเลยกันนะครับผม สำหรับผู้ที่ถามมานะครับ ว่าสิให้ไปจุ่มทาตลอด มื้อใดมันสิแล้ว อย่างเฮ็ดหลังจากหยอดน้ำกรดแล้ว แล้วเจ้าก็หาเวลาไปตอกลิ้นครับ มันใช้เวลาบ่โดนหรอกครับ ประมาณ 30 นาที บ่เกินชั่วโมงหนึ่งครับผม อันที่ถ่ายคลิปคราวก่อนนะครับ EP ก่อนๆ นะครับ ที่บอกว่าจุ่มน้ำลงปุ๊บ จุ่มเข้าไปน้ำยาปุ๊บ แล้วก็ตอกลิ้นน่ะ เจ้าก็ย่างหาทั้งสวน แล้วก็เป็นการสำรวจเบิ่งต้นยางต้นใดมีปัญหาหยังแน่จั่งซี้ มันใช้เวลา 30 นาที บ่เกินชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ได้ตอกทุกต้นหรอกครับ อ่ะ มาเว้าเรื่องที่สองกัน บัดนี้ คือวิธีป้องกันเชื้อราเข้าทางลิ้นที่สอง คือเจ้านี่บ่ต้องไปจุ่มนะครับ แต่เจ้าให้ดึงลิ้น ดึงลิ้นยางนะครับ อ่ะ ผมยกตัวอย่างตัวนี้ก็แล้วกัน อ่ะ ดึงตัวนี้แล้วกันเนาะ เจ้าดึงลิ้นยาง สมมุติว่าเจ้าดึงลิ้นยางนี่ออกปุ๊บนี่ ลิ้นนี่ครับ ปุ๊บ คือก่อนกรีดทุกเทื่อเจ้าดึงปุ๊บออกสินะครับ ดึงปุ๊บนี่ สมมุติดึงปุ๊บสิปุ๊บ เจ้าก็กรีดปั๊บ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  เจ้าก็มาตอกครับ ตอกเบาๆ ครับ ให้ใกล้ที่สุด น้ำยางย้อยลงมาแล้วเนาะ ตอกให้ใกล้ที่สุดส่ำนี้ครับ มีข้อดีอยู่สองข้อครับ หน้าฝนกับหน้าหนาวเนี่ย มันสิบ่ราด คือหน้าหนาวบ้านเฮามันมีลมหนาวเนาะ มันสิออกข้างๆ จั่งซี้ หรือว่าจั่งซี้ แล้วแต่ทางลมมันมา คันเฮาตอกใกล้จั่งซี้ เปอร์เซ็นต์ที่มันสิราดไปทางซ้ายทางขวาก็ดี หน้าฝนก็คือกันครับ หน้าฝนนี่ตอกจั่งซี้นี่ปุ๊บ จุดประสงค์ที่ตอกจั่งซี้คือเฮาต้องการปาดเชื้อราออกให้มันเร็วที่สุดครับ ตอกให้ใกล้ที่สุดส่ำนี้ครับ ตอกค่อยๆ ปั๊บๆ จั่งซี้ครับ ยามเจ้าสิกรีดเจ้าดึงปุ๊บ ครับผม และแต่มันมีข้อเสียนะครับ คือนิสัยผมคือบอกทั้งข้อดีและข้อเสีย สิบ่บอกแค่ว่าดีครับผม เหมาะสมกับท่านนะครับ ข้อเสียคือ สมมุติว่าหน้ายางนี่เจ้าใช้เวลากรีด 7 วิ สมมุติต้นหนึ่งเนาะ 7 วิ มันสิเพิ่มเป็น 10 วิทันทีเลย หรือ 15 วิ คันคนกรีดช้านะครับ ตอกประมาณส่ำนี้ครับนี่ ใกล้ที่สุด เอาที่ใกล้ที่สุด ปั๊บปั๊บ ดี มาฮอดปุ๊บ เอาอีกต้นหนึ่งแล้วกัน เอา มาฮอดปุ๊บนะ สมมุตินี่เนาะ เห็นบ่ครับ สมมุตินี่ เจ้าก็ดึงปึ๊ดออกปุ๊บ เจ้าก็กรีดมันนี่ กรีดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดลงมาปุ๊บ แล้วเจ้าก็มาตอกนี่ ตอกใกล้ที่สุด น้ำยางย้อยลงมาปุ๊บ เจ้าตอกปุ๊บ ใกล้ที่สุดเท่าที่ใกล้ได้ปุ๊บ มื้ออื่นหรือว่ามีดต่อไปเจ้าก็มากรีดอีก เจ้าก็ดึงลิ้นออกอีกปุ๊บนะ ดึงออกก่อนนี่ปุ๊บ แล้วก็ตอกใหม่ปุ๊บ ตอกใหม่ ตอกประมาณสักเซนหนึ่งก็ได้ 2 เซนก็ ประมาณนี้ก็ได้ ส่ำนี้ ส่ำนี้ ตอกให้ใกล้ที่สุด เพราะเราต้องการปาดมันออก ปาดเชื้อรามันออกให้เร็วที่สุดนะครับ ปาดปุ๊บ ปาดปุ๊บ ตอกปุ๊บ มีดต่อไปเจ้าก็มาตอกนี่ปุ๊บ ลงนี่ปุ๊บ ให้ใกล้ที่สุดนะครับ ข้อเสียคือเวลาเจ้าสิบ่มีนะครับ ข้อเสียคือเวลาเจ้าสิเพิ่มขึ้น จากต้นหนึ่งเจ้ากรีด 7 วิจั่งซี้ มันก็สิเป็น 10 วิ เพราะว่าเวลาตอกลิ้นเจ้าก็อีก เพิ่มเวลาตอกลิ้นเจ้าอีก แต่โอกาสที่เชื้อราที่เข้าลิ้นยางเจ้าก็มีน้อย แทบสิบ่มีเลยก็ว่าได้นะครับ วิธีป้องกันวิธีที่ 2 โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้ย เอาไว้นี่แล้วกัน มันสิเสีย